ถ้าคุณกำลังหารถครอบครัวที่ครบทั้งความสบาย ความหรูหรา และความประหยัด ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ พร้อมเบาะสามแถว แอร์รอบคัน และระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ขับนุ่ม นั่งสบาย ดีไซน์สปอร์ตหรูมากเลยนะคะคันนี้ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ค่ะ และมีกล้องรอบคันเลยนะคะ ใครกำลังมองหา เอ็ม พี วี ที่ทั้งเท่และใช้ได้ทุกวันห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาชมรถคันนี้เลยค่ะ รถ เอ็ม พี วี สุดหรูสุดสปอร์ตนะคะคือคันนี้เลยค่ะ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลยนะคะไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ Toyota Veloz นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งค่ะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ มีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหก แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เลยค่ะ และมีจุดเด่นด้านออปชันที่เหนือกว่ารุ่นสมาร์ทหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า Toyota Veloz คันนี้มีอะไรมาบ้างค่ะ เริ่มที่ไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟ Daytime Daylight มาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลย ส่วนคันนี้นะคะจะมีมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ แล้วยังมีโครเมียมตรงนี้สีเงินตรงนี้ แต่งมาด้วยทำให้ให้ Veloz คันนี้นะคะ ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า ส่วนกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความดุดัน ความสปอร์ตให้กับ Veloz คันนี้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขายังมีชุดแต่งกันชนหน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับ Veloz คันนี้เลย ส่วนล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยปัดเงาสี two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับ Veloz เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะคันนี้ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก็มีชุดแต่งสเกิร์ตข้างให้ด้วยนะคะ เราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสีเทาอ่อนๆนะคะทำให้รถคันนี้ดูมีมิติ ดูเรียบดูหรูหราขึ้นอีกนะคะ สีนะคะก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ น็อตตรงนี้นะคะก็เป็นน็อตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แผ่นเพจตรงนี้ก็ยังอยู่ครบค่ะ ที่เปิดฝาน้ำมันนะคะจะอยู่ตรงนี้ ส่วนที่เปิดฝากระโปรงหน้าก็คือตรงนี้เลยนะคะ คนขับนะคะก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้เลยค่ะ ตรงระหว่างช่องแอร์เลย แล้วตรงด้านตรงตรงด้านข้างประตูนะคะ ก็จะมีเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับกระจก ปุ่มล็อกรถนะคะ ก็จะเป็นอัตโนเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาอ่อนๆ เพิ่มความหรูหราให้กับเวลอคันนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันนะคะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขับขี่มากๆเลยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะสีเข้มเลย ส่วนจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้เลย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างปุ่มที่ไว้ปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะค่ะสำหรับคันนี้ ส่วนเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้าค่ะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเข้มเลยนะคะ แล้วก็ตรงเบาะนะคะก็จะมีตัดด้วยสีเทาอ่อนๆค่ะทำให้เบาะดูสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะของ Veloz คันนี้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารมากๆเลยนะคะ นั่งกันไม่มีแออัดแน่นอนค่ะ ตรงคอนโซลกลางของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีช่องแบบสาย ยู เอส บี ให้ตรงนี้เลยค่ะ มีที่เก็บของให้ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เก็บได้นะคะ ข้างประตูของห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีดำล้วนเลยค่ะ จะมีสีขาว มีสีเทาอ่อนๆตัดสลับกับตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่จับประตูตรงนี้เลย ที่ปรับกระจกนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกอัตโนมัติทั้งสี่ประตูเลยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่า ก็รถคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ของเวลอคันนี้กว้าง กว้างมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ อีกนะคะ ยังใหม่มากๆเลยนะคะ น็อต ทุกตัวก็ยังสีเป็นสีดำค่ะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงาน เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ข้างหลังนะคะ ก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ต ส่วนกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วคันนี้ก็ยังมีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ทั้งมีทั้งสี่ประตูเลยค่ะ ส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับรถ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ ถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ถูกใจสายรถครอบครัวหรือรถ เอ็ม พี วี หรือเปล่าคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคา หก แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆนะคะที่สนใจที่จะออกรถกับทางเพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่หรือว่ารถจะมีปัญหาหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าทางเพชรยนต์ของเรามีช่างตรวจสอบเช็คสภาพรถยนต์ทุกคันค่ะ อย่างแบตเตอรี่ถ้าเกิดซีซีไม่ถึงก่อนส่งมอบนะคะ ทางบริษัทก็จะเปลี่ยนให้ทันทีเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆออกรถไปแล้วเราก็มีประกันแบตเตอรี่ให้ เก้าสิบ วันนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่สะดวกที่จะมารับรถเอง ทางเราก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ถึงที่เลยค่ะ เพื่อนๆไม่สะดวกเดินทางมา เราก็จะไปหาถึงที่เลยนะคะ หลังจากออกรถนะคะ ทางบริษัทรับประกันตัวรถค่ะ ภายใน สามสิบ วันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย ถ้ารถที่ออกไปไม่เกินระยะเวลา สามสิบ วันมีปัญหา สามารถเอารถเข้ามาตรวจเช็คได้ฟรีเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจรถ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะ จะโทรเข้ามาสอบถาม หรือสามารถเข้ามาชมรถคันจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ สุดท้ายนี้เมย์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เมย์จะเอารถคันไหนมาแนะนำเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ